สวัสดีค่ะแนนนะคะ หากคุณนะคะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่กำลังมองหารถเข็นเด็กนะคะ ที่สามารถใช้งานได้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ แล้วก็จนน้องโตเลยเนี่ยแล้วก็เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ยังใช้ชีวิตในเมืองเป็นหลักนะคะ แล้วก็ยังมองหารถเข็นที่มีขนาดกระทัดรัดนะคะ แต่ว่าก็ยังเข็นง่ายอยู่นะคะ พร้อมให้ความสบายทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่ารถเข็นคันนี้นะคะ ที่แนนกำลังจะแนะนำให้ทุกคนได้ทราบเนี่ยตอบโจทย์ทุกความต้องการที่พูดมาทั้งหมดเลยค่ะและนี่คือรถเข็นที่มาแรงมากๆในตอนนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Bugaboo นั่นเองค่ะ และรถเข็นคันนี้นะคะ ก็คือ Bugaboo รุ่น Dragonfly นั่นเองค่ะ
Constant change makes this place my home. My parents are curious creatures. They took me everywhere.
ถ้าให้พูดถึงจุดเด่นหลักๆของ Dragonfly เลยนะคะ อันดับแรกค่ะ Dragonfly นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในตลาดรถเข็นในตอนนี้เลยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันน่าทึ่งมากๆนะคะ เพราะว่ามีการพับแบบ one motion fold ค่ะ one piece fold ค่ะ และ one hand fold ค่ะคือเรานะคะสามารถที่จะพับรถเข็นได้ด้วยเพียงแค่ action เดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นเดียวค่ะ และที่สำคัญค่ะ เราสามารถพับได้ด้วยมือเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ว่ารถเข็นคันนั้นนะคะ จะติดตั้งแบบที่นั่งหรือว่าแบบ bassinet ก็ตามนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเปลนอนค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ ความจุของ Dragonfly นะคะ บอกได้เลยว่ามีความจุในการใส่ของที่แบบมากที่สุดแล้วนะคะ ในตลาดตอนนี้ อีกทั้งยังมีพื้นที่ส่วนหน้านะคะ ที่แบบค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ เราสามารถที่จะเอาของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยสามารถใส่เข้าไปได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็ที่เก็บของตรงใต้เบาะนะคะ คือนอกจากจะจุของได้เยอะถึง 10 กิโลแล้วนะคะ ยังมีกระเป๋าเสริมนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะคะ สามารถจุได้ถึง 2.5 กิโลค่ะ แล้วตัวกระเป๋าตัวนี้นะคะ ยังสามารถยืดขยายออกได้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่ของเนี่ยมันก็จะสามารถใส่เพิ่มได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ 3 ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถเข็นแบบ compact stroller นะคะ แต่ Dragonfly นะคะ ก็ยังคงมอบความสบายให้กับเจ้าตัวน้อยได้อย่างพรีเมียมไม่แพ้ใครเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดีไซน์ของตัวที่นั่งนะคะ ที่ถูกออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์นะคะ ระบบโช้คค่ะแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ พร้อมดีไซน์ของล้อนะคะ แบบใหม่ที่ออกแบบให้มีลักษณะแบบแบนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวหน้าล้อนะคะ จะมีลักษณะที่กว้างกว่าเดิมนะคะ เพื่อให้เข็นได้อย่าง smooth มากขึ้นอีกด้วยค่ะสำหรับรุ่น Dragonfly นะคะ จัดว่าเป็นรถเข็นขนาดกลางค่ะ หรือว่า City Stroller ค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในเมืองเป็นหลักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไปตามสถานที่ต่างๆ ที่หลากหลายนะคะ อย่างการพาลูกออกไปข้างนอกนะคะ จับจ่ายใช้สอยบ่อยๆ แล้วก็มีสัมภาระเยอะๆนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่แบบต้องพกกระเป๋าแช่นมนะคะ กระเป๋าปั๊มนม กระเป๋าเก็บอาหาร เก้าอี้พกพานะคะแนนบอกได้เลยนะคะ ว่านี่คือรถเข็นที่ตอบโจทย์ทุกท่านมากที่สุดแล้วค่ะสำหรับรุ่น Dragonfly นี้นะคะ เป็นรถเข็นรุ่นที่สานต่อความสำเร็จใน Segment City Stroller ค่ะ แล้วก็ยังมาปฏิวัติวงการรถเข็นนะคะ ด้วยหลากหลายฟังก์ชันการใช้งานที่แบรนด์อื่นๆ ยังไม่มีใครสามารถทำได้อีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนของ Mechanic ในเรื่องของการพับ Dragonfly นะคะ เรียกว่ามีความ Advanced ที่สุดแล้วนะคะ เพราะด้วย One Motion Fold One Piece Fold และ One Hand Fold นะคะ ไม่ว่าที่นั่งนะคะจะอยู่ในท่าไหนก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะพับลงไปได้เลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปปรับที่นั่งก่อนนะคะ แล้วก็พับนะคะ แล้วก็เมื่อพับแล้วค่ะ ตัว Self Stand นะคะจะทำงานทันทีนะคะ เด้งออกมานะคะ เพื่อทำให้สามารถวางตั้งอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ จึงทำให้เราสามารถเนี่ยนำไปเก็บในที่บ้านในมุมต่างๆ ที่ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะยังสามารถที่จะสะพายขึ้นไหล่ได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งสายสะพายนะคะมีลักษณะที่มีความยืดหยุ่นค่ะ ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ จนทำให้ไปพันเท้าของเด็กค่ะ และอีกอย่างที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คือตอนพับนะคะ เรายังจะสามารถที่จะลากได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งสะดวกเหมือนลากกระเป๋าลากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เป็นรถเข็นนะคะ ที่เหมาะสำหรับการใช้ชีวิตในเมืองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไปเดินในห้างสรรพสินค้านะคะ ออกไปทานข้าว หรือว่าเราจะไปเดินเล่นในพวกสวนนะคะ หรือว่าจะไปโรงพยาบาลก็เหมาะมากๆเลยค่ะ นอกจากจะพับได้ง่ายแล้วนะคะ แน่นอนว่า Dragonfly นะคะ ก็ยังสามารถกางออกได้ง่ายอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกางออกในรูปแบบของที่นั่งนะคะ หรือว่าตัวแบบ bassinet ก็ตามนะคะ ก็ยังมี action ที่ทำได้อย่างง่ายดายทีเดียวค่ะสำหรับความเจ๋งของรุ่น Dragonfly ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่แน่นอนว่าของเยอะมากใช่ไหมคะ บอกเลยว่าตะกร้าใส่ของของรุ่น Dragonfly นะคะ เราสามารถจุได้มากถึง 10 กิโลกรัมค่ะ ด้วยหน้าตาของตะกร้านะคะ ที่มีลักษณะหน้ากว้างมากๆนะคะ จึงทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะหยิบสัมภาระนะคะ เข้าออกได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดของเราเยอะมากจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบของได้เพียงจับตรงที่พักเท้าขึ้นนะคะ แล้วก็หยิบของออกได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีกระเป๋าเสริมดีไซน์พิเศษนะคะ ที่สามารถย้ายไปตามจุดต่างๆของรถเข็นได้อีกด้วยนะคะ ได้ถึง 3 จุดเลยทีเดียวค่ะสำหรับจุดแรกนะคะ ก็คือด้านหลังรถเข็นค่ะ หรือว่าด้านเดียวกับ handlebar ค่ะ จุดที่2นะคะก็คือสามารถนำไปติดด้านบน handlebar ได้เลยนะคะ แล้วก็จุดที่ 3 ค่ะก็คือด้านหน้าของรถเข็นค่ะ เวลาที่เราเนี่ยปรับให้ลูกหันหน้าเข้าหาเราก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ โดยที่กระเป๋าเสริมตัวนี้นะคะ สามารถที่จะรับน้ำหนักเพิ่มได้อีก 2.5 กิโลเลยค่ะ และจะบอกเลยนะคะว่าเวลาที่เราใส่ของในกระเป๋าใบนี้นะคะ เรายังสามารถที่จะพับรถเข็นนะคะ โดยที่ของเนี่ยมันไม่ได้หล่นออกมาด้วยนะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองอย่างแท้จริงเลยค่ะสำหรับรุ่น Dragonfly นะคะ เป็นรถเข็นที่สามารถใช้งานได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 22 กิโลกรัมเลยค่ะ หรือว่าอยู่ที่ประมาณน้องอายุ 4 ขวบค่ะ ทีนี้นะคะแนนจะมาอธิบายในส่วนของที่นั่งของรุ่น Dragonfly ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะสำหรับ Dragonfly นะคะ เป็นรถเข็นแบบ reversible seat ค่ะ หรือรถเข็นที่เราสามารถที่จะปรับที่นั่งนะคะ หันหน้าเข้าหรือว่าหันหน้าออกก็ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ การปรับนะคะสามารถทำได้ง่ายมากๆนะคะ โดยวิธีการก็คือเราแค่จับตรง leg raise ขึ้นมานะคะ พร้อมกับส่วนพนักพิงนะคะ แล้วเราก็ดึงขึ้นมาเลยค่ะ สำหรับตัวโครงนะคะจะมีลักษณะเป็นโครงแข็งๆอยู่ด้านในนะคะ จึงทำให้การ support ในส่วนของช่วงหลังนะคะ แล้วก็หัวเนี่ยนะคะ สามารถทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าการที่มีโครงที่มีลักษณะแข็งแบบนี้นะคะ เป็นตัวช่วยมากๆนะคะทำให้สามารถที่จะใช้รถเข็นคันนี้นะคะ กับเด็กทารกได้ดีกว่าการ support ที่เป็นแบบลักษณะผ้าทั่ว ๆ ไปมากๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ Dragonfly นะคะยังมีฟังก์ชันนะคะที่สามารถปรับเอนนอนได้ 3 ระดับนะคะ โดยแบ่งเป็น position แบบ sit ค่ะ relax ค่ะ แล้วก็ sleep ค่ะ โดยเรานะคะสามารถที่จะเอนลงไปได้มากที่สุดถึง 167 องศานะคะ หรือว่าเกือบจะนอนราบเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็เหมาะสมมากๆนะคะ กับการใช้งานกับน้องแรกเกิดค่ะ โดยที่เขานะคะสามารถที่จะนอนบน Dragonfly ได้อย่างสบายมากเลยค่ะ ในส่วนของตัวที่รองไหล่นะคะ หรือว่า shoulder pad นะคะสำหรับ Bugaboo ค่ะ มีความพิเศษก็คือสามารถที่จะปรับขึ้นลงนะคะ ตามความสูงของเด็กได้อย่างง่ายดายมากๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เมื่อน้องโตขึ้นค่ะ Dragonfly นะคะยังมี support ด้านข้างนะคะ ที่เรียกว่า side wings นะคะ ซึ่งจะช่วยโอบอุ้มลำตัวเด็กได้ดีนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่รถเข็นทั่วไปนั้นไม่ค่อยมีค่ะ เรียกได้ว่ามีความพิเศษมากๆอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ Dragonfly ค่ะยังมีที่พักขานะคะที่สามารถปรับได้ด้วยเพียงมือเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังจะช่วย support นะคะให้เด็กเนี่ยนั่งสบายได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ Dragonfly นะคะเขาจะมาพร้อมกับตัว Bumper Bar ค่ะ เพื่อให้เด็กนะคะ เวลาจับเนี่ยให้ความรู้สึกที่รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการอัปเกรดมากขึ้นอีกด้วยค่ะ จะไม่เหมือนกับ Bumper Bar ในรถเข็นรุ่นก่อนๆอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเขานะคะดีไซน์ออกมาให้แบบกดง่ายมากๆนะคะ โดยที่จะเป็น Bumper Bar เนี่ยแบบหมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะคะ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถเข้าถึงตัวเด็กได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องถอดออกทั้งสองข้างเลยค่ะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าตัว Bumper Bar เนี่ยมันสามารถทำให้ลูกของเรานะคะ รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ตัวที่ช่วยเรื่องความ safety ที่แท้จริงนะคะ ก็คือเข็มขัดนิรภัยค่ะ ซึ่ง Bugaboo นะคะได้ออกแบบมาอย่างดีแล้วค่ะ โดยมีทั้งหมด 5 สายแยกกันนะคะ เวลาที่เราจะใส่เข็มขัดตอนที่ลูกหลับไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นการรบกวนเขาน้อยที่สุดค่ะ แล้วก็ตอนปลดเข็มขัดนะคะ ก็กดเพียงแค่คลิกเดียวนะคะ ก็สามารถปลดออกได้เลยค่ะ แต่เขานะคะออกแบบมาให้มันไม่ปลดง่ายมากจนเกินไปนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยกดปลดเองได้นะคะ โดยที่สามารถที่จะปรับความยาวของสายได้ง่ายได้อีกด้วยนะคะสำหรับ Sun Canopy ของรุ่น Dragonfly นะคะ มีทั้งหมด 3 panels นะคะสำหรับหลายๆคนนะคะที่มาเห็น Dragonfly นะคะ ครั้งแรกนะคะ อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ หลังคามันดูเล็กไปหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วคือไม่เลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะสามารถที่จะรูดซิปนะคะ ขยายออกมาได้นะคะ โดยที่เราเนี่ยดึงอีกส่วนที่ซ่อนอยู่ให้ออกมาได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามันคลุมได้เยอะมากๆนะคะ ไม่แพ้รุ่นอื่นเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวผ้าของหลังคานะคะ มีคุณสมบัติกันแดด UPF 50 บวกๆค่ะ Water Resistant นะคะ แล้วก็ Oil Resistant อีกด้วยนะคะ ตาข่ายของตัว Bugaboo นะคะ ออกแบบสำหรับช่อง Peekaboo Window ค่ะ สามารถระบายอากาศได้ดีนะคะ แต่ก็ไม่ทำให้ลมแรงๆเนี่ยเป่าศีรษะเด็กได้โดยตรงนะคะ เพราะว่าลักษณะของตัวตาข่ายนะคะ จะมีลักษณะที่มีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ค่อนข้างถี่มากๆเลยค่ะ เมื่อเด็กโตขึ้นนะคะ จนหัวชน Sun Canopy แล้วนะคะ เรานะคะยังสามารถถอดตัว Sun Canopy ออกมาได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ต่อมานะคะแนนจะอธิบายในส่วนของตัวโครงรถเข็นของ Bugaboo Dragonfly นะคะ และแน่นอนนะคะว่า signature ของ Bugaboo นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการใส่ Suspension นะคะ หรือว่าโช้คเข้ามาในตัวรถเข็นค่ะ ซึ่งรุ่น Dragonfly นะคะ ถูกออกแบบมาให้เป็น City Driving Experience เลยค่ะ เขานะคะจะมีโช้คทั้งในส่วนของตัวล้อนะคะ แล้วก็ตัวโครงรถเข็นอีกด้วยนะคะ ที่เรียกว่า Central Joint ค่ะ ซึ่งจะเป็นโช้คในลักษณะแบบ built in อยู่ภายในตัวโครงรถเข็นค่ะ โดยที่เขานะคะจะมีกลไกที่ซับซ้อนมากมายอยู่ด้านในนะคะ เพื่อช่วยซับแรงกระแทกนะคะ แล้วก็กระจายแรงได้มากอีกด้วยนะคะ เพื่อให้เจ้าตัวน้อยนะคะ นั่งได้อย่างสบายสูงสุดเลยค่ะ ซึ่งเขานะคะก็ได้ดีไซน์ออกมาให้ดูเนียบนะคะ แล้วก็เรียบหรูมากๆอีกด้วยค่ะ ในส่วนของวัสดุนะคะก็ได้มีการอัปเกรดขึ้นมาอีกด้วย โดยที่วัสดุนะคะจะผลิตมาจากตัว PU ค่ะ ซึ่ง PU นะคะจะมีมานานกว่า 50 ปีแล้วนะคะ โดยที่ตัววัสดุเนี่ยจะเลียนแบบกับการยึดเกาะพื้นผิวถนนนะคะ แล้วก็ให้ความนุ่มนวลเหมือนกับยางค่ะ แต่จะมีความแข็งกว่ายางทั่วไปนะคะ แล้วก็มีความทนทานสูงมากๆนะคะ จึงทำให้สามารถที่จะเกาะถนนคอนกรีต หรือว่าพื้นผิวขรุขระได้อย่างดีเยี่ยมสำหรับล้อของรถเข็น Dragonfly นะคะ จะเป็นแบบ puncture proof wheel นะคะ ซึ่งสามารถที่จะป้องกันการเจาะทะลุได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ล้อหน้าค่ะจะมีขนาดอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อหลังค่ะจะมีขนาดอยู่ที่ 8.5 นิ้วเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเอาจริงๆนะคะ ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะคะสำหรับรถเข็นในหมวดของ compact stroller นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแน่นอนนะคะว่ายิ่งล้อใหญ่เนี่ยนั่นหมายความว่าความแข็งแรงค่ะ ความมั่นคงค่ะ แล้วก็ความนุ่มนะคะ ในขณะที่เราขับเคลื่อนรถเข็นได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับ Handlebar ของรุ่น Dragonfly ค่ะ จะสามารถปรับได้ถึง 5 ระดับเลยค่ะ ซึ่งสูงได้มากถึง 105 เซนติเมตรนะคะ บอกเลยว่าสูงที่สุดในตลาดเลยค่ะ โดยนะคะเวลาที่เราใช้ปรับนะคะ เราจะใช้เพียงแค่มือเดียวเท่านั้นเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังให้ความรู้สึกที่ยาวออกมาห่างจากตัวรถเข็นบอกเลยนะคะว่าดีมากๆ เพราะว่าเมื่อใช้งานจริงๆนะคะ เวลาที่เราแขวนสัมภาระบน handlebar นะคะ ของก็จะไม่เข้าไปชนกับเท้าของลูกค่ะ แล้วก็ยังช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เดินได้ง่ายอีกด้วยนะคะ ไม่เตะตรงในส่วนของฐานรถเข็นอีกด้วยค่ะ วัสดุต่างๆของ Dragonfly ก็มีความพิเศษมากค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ Bugaboo มีแคมเปญที่ชื่อว่า Push to Zero คือการผลักดันให้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2035 ซึ่ง Dragonfly นะคะได้ลด carbon footprint ไปแล้วถึง 91% พร้อมประกอบไปด้วยวัสดุคุณภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น หนังจากพืชซึ่งทำมาจากเปลือกและใยของผลไม้ พลาสติกจากวัสดุ bio-based และยังมีการใช้สารเคลือบผิวผ้ากันน้ำนะคะ ที่ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ เห็นฟังก์ชันแน่น ๆ แบบนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่ารุ่น Dragonfly นะคะ มีน้ำหนักที่เบามากๆนะคะ น้ำหนักนะคะต่างกับรุ่นที่เป็น Travel Stroller อย่างตัว Butterfly นะคะ ไม่ถึงกิโลเลยค่ะ โดยน้ำหนักของคันนี้จะอยู่ที่ 7.9 กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะสำหรับความจุทั้งหมดของตัว Dragonfly นะคะ สามารถจุน้ำหนักบนเบาะได้ถึง 22 กิโลกรัม และถ้าเกิดมี accessory เสริมอย่างตัว Comfort View Board นะคะ ที่จะเป็นตัวเชื่อมกับรถเข็น เพื่อให้เด็กอีกคนนึงเนี่ยสามารถด้านหลังรถเข็นไปพร้อมกันด้วย ก็จะสามารถรองรับน้ำหนักเด็กข้างหลังได้อีก 20 กิโลนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยรถเข็นคันนี้เนี่ยสามารถจุได้ถึง 54.5 กิโลกรัม แถมยังเข็นได้ลื่นแล้วก็สบายอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากใช้รุ่น Dragonfly นะคะ แต่ว่าอยากนำไปต่างประเทศด้วยบอกเลยว่าไม่เป็นปัญหาค่ะ เรานะคะสามารถที่จะเข็น Dragonfly นะคะ ไปจนถึงหน้าประตูทางเข้าเครื่องได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพับรถเข็นแล้วก็นำถุงไปใส่หรือว่า wrap แล้วก็ฝากพนักงานโหลดลงท้องเครื่องได้อย่างง่ายดายอีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะในเรื่องของฟังก์ชันที่ครบถ้วนแล้วนะในเรื่องของสไตล์ก็ออกแบบมาให้เหมาะกับทุกคนจริงๆค่ะ เราสามารถ mix and match เลือกสีได้ตั้งแต่สีของตัวโครงรถเข็นนะคะ เบาะที่นั่งไปจนถึงหลังคาหรือว่าตัว Sun Canopy ด้วยนะคะ Bugaboo นะคะเขามีตัวเลือกให้เลือกมากมาย ตอบโจทย์ในทุกสไตล์เลยค่ะ ถ้าหากคุณนะคะอยากให้ลูกน้อยนะคะได้รับความสบายแบบขั้นสุดนะคะ ก็มี accessory เสริมนะคะ ที่แนนอยากจะแนะนำเป็นอย่างมากเลยนะคะอันดับแรกค่ะตัว bassinet ค่ะ หรือว่าเปลนอนนะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อให้เด็กนะคะ นอนได้อย่างสบายในระดับแบบ first class นะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกเลยค่ะ เพราะว่า bassinet ตัวนี้นะคะ มีการดีไซน์ให้มีลักษณะขนาดใหญ่แบบ full size bassinet นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับช่องที่สามารถเปิดระบายอากาศได้อีกด้วย หรือที่เราเรียกว่า breezy bassinet จึงทำให้ลูกน้อยนะคะ รู้สึกสบายตัวแล้วก็ไม่ร้อนค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเวลามีลมแรงๆจนเกินไปนะคะ เราก็สามารถที่จะปิดลงมาได้อย่างง่ายดายอีกด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่แนนบอกไปค่ะว่านี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก Bugaboo นะคะ ก็คือการที่เราสามารถพับรถเข็นลงไปพร้อมกับตัว bassinet ได้ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะไม่รู้สึกว่ามันเทอะทะเลย นี่คือการออกแบบให้สะดวกสบายสำหรับทั้งครอบครัวอย่างแท้จริงค่ะ นอกจากนี้นะคะ Dragonfly Breezy Sun Canopy เองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง must have accessory เลยค่ะ เพราะว่าเขานะคะจะช่วยระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็มีช่องหน้าต่างหลาย ๆ จุดเลยนะคะ เหมาะกับอากาศร้อน ๆ อย่างบ้านเรามากเลยค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่พกของเยอะๆนะคะ แนนแนะนำกระเป๋าที่จะมาตอบโจทย์อย่าง Bugaboo Changing Bag เลยค่ะ สามารถจุของได้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ข้างในค่ะ มีกระเป๋าเล็กๆนะคะ แยกเก็บของอีกหลายๆใบ มีช่องเก็บขวดนมที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อีกด้วย และที่สำคัญค่ะ คือตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะ เพราะว่าในกระเป๋ามีที่รองสำหรับเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือว่า changing pad ติดมาให้อีกด้วยค่ะ และของที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับการผจญภัยก็คือ smartphone holder เลยค่ะ สามารถนำมือถือของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปเสียบกับรถเข็นได้เลย เผื่อว่าเวลาใครอยากดู GPS ระหว่างเดินทางท่องเที่ยวในเมืองนะคะ ก็ไม่เป็นปัญหาอีกเลยค่ะ และนี่คือ Bugaboo Dragonfly ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ถ้าหากใครนะคะสนใจรถเข็น Dragonfly หรือว่ารถเข็นรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถเข้ามาที่โชว์รูมของ Bugaboo ได้ค่ะ ที่ The Little Store Ekkamai Soi 4 ค่ะสำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ